โอ๊ยทำไมปวดท้องจังเลยเนี่ย ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ฮะ นั่นเลือดอะไรอะเต็มที่นอนเราไปหมดเลย เลือดก็ยังเต็มกางเกงเราด้วยอะเราเป็นอะไรกันแน่เนี่ย เราจะตายหรือเปล่า แม่คะแม่แม่อยู่ไหน เอะอะอะไรแต่เช้าจ้ะลูก แม่ดูเลือดสิ มาแต่ไหนก็ไม่รู้ เต็มที่นอนแล้วก็เต็มกางเกงหนูเลย ไหนแม่ขอดูซิ อ๋อ นั่นมันคือเลือดประจำเดือนจ้ะลูก ลูกสาวของแม่กำลังจะโตเป็นสาวแล้วนะจ๊ะเนี่ย อย่างนั้นเองเหรอคะแม่ แค่หนูใส่ผ้าอนามัยประจำเดือนก็จะไม่เลอะกางเกงแล้วก็ที่นอนแล้วจ้ะ ค่ะแม่หนูเข้าใจแล้ว มิวกี้มาดูซีรีส์เกาหลีกับพี่เร็ว พระเอกหล่อมากเลย หนูไม่อยากดูเชิญพี่ตามสบายเถอะค่ะ เป็นอะไรของเขาเนี่ย มิวกี้ลูกไปทานข้าวได้แล้ว แม่ทำของโปรดหนูไว้ซะเยอะเลยนะ แม่ทานกับพี่เถอะค่ะหนูไม่หิว นี่มิวกี้ปิดเทอมนี้น้องอยากไปไหน ไปเที่ยวทะเลหรือว่าภูเขาดี เดี๋ยวพี่กับแม่จะพาน้องไปทุกที่ที่น้องอยากไปเลย หนูไม่อยากไปไหนเลยค่ะพี่ หนูอยากนอนอยู่บ้านเฉยๆ แม่คะหนูว่าช่วงเนี้ยน้องดูแปลกๆนะคะ ไม่ค่อยร่าเริงเหมือนแต่ก่อนเลย หนูรู้สึกว่าน้องเครียดๆเหมือนมีอะไรในใจ เกิดอะไรขึ้นกับน้องหรือเปล่าคะแม่ ก็ไม่น่ามีอะไรนะ อ๋อ แม่คิดออกแล้ว ก็เมื่อวานเนี้ยน้องเป็นประจำเดือนครั้งแรกไงลูก ไม่น่าล่ะ ว่าแต่แค่เป็นประจำเดือนเอง น้องต้องเครียดขนาดนั้นเลยเหรอลูก แม่จำตอนที่หนูเป็นประจำเดือนครั้งแรกได้ไหมคะ ตอนนั้นหนูก็เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับไปเป็นเดือนเลย การเป็นประจำเดือนสำหรับเราเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับน้องเขายังเด็ก อาจยังไม่รู้วิธีรับมือการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์และร่างกายที่เปลี่ยนไป จริงด้วย แม่ว่าเราสองคนรีบไปปลอบใจน้องกันเถอะ มิวกี้จ้าพี่กับแม่มีเรื่องจะคุยด้วยนะจ๊ะ ได้ค่ะ แม่เล่าให้พี่ฟังว่าน้องเป็นประจำเดือนแล้วหรอ ใช่ค่ะ หนูไม่อยากเป็นประจำเดือนเลยทำยังไงดีคะ เป็นประจำเดือนก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ผู้หญิงทุกคนเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น อายุประมาณ 11-12 ก็ต้องเป็นประจำเดือนกันทั้งนั้น น้องไม่ได้เป็นประจำเดือนคนเดียวสักหน่อย แต่หนูก็ยังไม่อยากเป็นอยู่ดี ช่วงแรกอาจต้องปรับตัวหน่อยนะ แต่ถ้าเราอยู่กับมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชิน แต่ช่วงมีประจำเดือนเนี่ย เราก็จะมีอารมณ์ที่แปรปรวนง่าย ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดเกร็งช่องท้อง และเราก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย เช่น หน้าอกขยายใหญ่ขึ้น สะโพกผายมีขนขึ้นตามที่ลับ และที่สำคัญการเป็นประจำเดือนบ่งบอกว่าผู้หญิงเราพร้อมที่จะมีลูกแล้ว แสดงว่ามีประจำเดือนเราก็จะมีลูกได้หรอคะพี่ ไม่เอานะ หนูยังไม่อยากมีลูก หนูยังเด็กอยู่ ง่ายนิดเดียว ถ้าไม่อยากมีลูกก็ต้องรู้จักป้องกัน รู้จักวางตัวให้เหมาะสมเมื่ออยู่กับเพศตรงข้าม พี่พูดเหมือนมันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ การที่เรามีประจำเดือนมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายสักหน่อย ไม่เห็นต้องเครียดเลย ค่ะพี่ตอนนี้หนูรู้สึกสบายใจขึ้นแล้ว ถ้าอย่างนั้นแม่ว่าเราสามคนก็ลงไปกินข้าวกันได้แล้วจ้ะลูก ค่ะแม่ เฮ้ย นั่นเลือดอะไรอะไหน ก็นั่นไงเลือดมันเลอะกระโปรงของเธอ แล้วก็เลอะเก้าอี้ที่เธอนั่งด้วย จริงด้วยอะฉันจะทำยังไงดี ตกลงมันคือเลือดอะไรกันแน่ งั้นเดี๋ยวฉันไปตามครูมาช่วยดูละกัน เร็วๆนะ คุณครูคะว่าไงจ๊ะนักเรียนวิ่งตาตื่นมาเชียว คุณครูช่วยไปดูมิวกี้หน่อยค่ะ มิวกี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เลือดออกเต็มกระโปรงเลยจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวครูรีบไปดู ไหนจ๊ะนักเรียน หนูไม่ได้เป็นอะไรหรอกจ้ะไม่ต้องคิดมาก นั่นมันคือเลือดประจำเดือนจ้ะผู้หญิงทุกคนเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก็ต้องเป็นประจำเดือนเป็นธรรมดา อย่างนี้นี่เอง แต่ว่าหนูก็ไม่อยากมีประจำเดือนอยู่ดีค่ะ เป็นประจำเดือนอ่ะดีแล้ว ถ้าไม่มีถือว่าผิดปกตินะ ครูเองก็เป็นประจำเดือนเหมือนกัน นี่จ้ะผ้าอนามัยเอาไปใส่ซะ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการใช้นะพวกแกมานี่มานี่ฉันจะเมาอะไรให้ฟัง อะไร ก็มิวกี้อะดิเป็นประจำเดือนแล้วเป็นก่อนใครเพื่อนเลย ถือว่ามิวกี้เป็นคนแรกของห้องเราเลยนะ ที่มีประจำเดือนอะเธอรู้ไหมว่าเลือดออกเต็มกระโปรงมิวกี้เลย ฉันเห็นเต็มสองตา ยิ่งมองยิ่งสยดสยองยังไงก็ไม่รู้จริงเหรอ ทำไมมิวกี้เป็นประจำเดือนเร็วจังเลยอะนั่นน่ะสิ คนที่เป็นประจำเดือนก็แสดงว่าเป็นสาวแล้ว ฉันอยากเป็นเด็กตลอดไปอะไม่อยากเป็นสาว ไม่อยากมีประจำเดือน นั่นสิ นั่นสิ เธอคุยอะไรกันอยู่เหรอ มิวกี้เป็นประจำเดือนแล้ว มันคืออะไรอะมันก็คือเลือดที่ออกมาจากตรงนั้นของผู้หญิงไง น่ากลัวจังเลยอะฉันเป็นผู้ชายฟังแล้วรู้สึกขยะแขยงยังไงก็ไม่รู้ ขนาดเธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เธอยังกลัวเลย แล้วฉันเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เห็นเลือดเต็มกระโปรงเต็มเก้าอี้ ลองคิดดูว่าฉันจะรู้สึกยังไง พอแล้วพอแล้วยิ่งพูดฉันยิ่งอยากจะอ้วก ดูสิมิวกี้มานู่นแล้ว เดินหน้าซีดมาเลย มีอะไรหรือเปล่าทำไมพวกเธอถึงมองหน้าฉันแปลกๆ เขาเป็นอะไรอ่ะทำไมเห็นหน้าฉันต้องอยากจะอ้วกด้วย ฉันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ใช่ เธอผิดปกติ เพราะว่าเธอเป็นประจำเดือนยังไงล่ะ ของแบบนี้มันห้ามกันได้ที่ไหนล่ะ ถึงยังไงก็เถอะ ฉันก็รู้สึกแปลกๆกับเธออยู่ดี เหมือนเธอไม่เข้ากับพวกเรายังไงก็ไม่รู้ ฉันไม่อยากจะยุ่งกับเธอแล้ว ไปก่อนนะ ตอนนี้ในห้องเรียนมีฉันเป็นประจำเดือนแค่คนเดียว เพื่อนทุกคนต่างรังเกียจไม่มีใครอยากเล่นกับฉัน เฮ้ย เลือด อย่าบอกนะว่าฉันเป็นประจำเดือนอะไม่นะฉันจะให้ใครรู้ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเพื่อนต้องรังเกียจฉันเหมือนมิวกี้แน่เลย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ยเครียดจังเลย อ้าวเป็นอะไรหรอทำไมหน้าตาดูลุกลี้ลุกลนจังเลย เปล่าไม่มีอะไร นั่นกระโปรงเธอเปื้อนเลือดนี่นา ไม่ใช่สักหน่อยฉันแค่ทำสีเลอะกระโปรง เธอเป็นประจำเดือนใช่ไหม บอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไง เธอไม่ต้องอายฉันหรอก ฉันเป็นมาก่อน ฉันรู้ดี อันนี้ผ้าอนามัยเอาไปใช้ซะ กระโปรงจะได้ไม่เลอะ เธอไม่โกรธฉันหรอที่เคยรังเกียจเธออะไม่โกรธหรอก เพราะฉันเชื่อว่าวันหนึ่งเธอจะเข้าใจ ว่าการมีประจำเดือนเป็นเรื่องปกติที่ผู้หญิงทุกคนต้องเป็น ที่ผ่านมาฉันขอโทษนะมิวกี้ ฉันจะไปบอกคนอื่นว่าการเป็นประจำเดือนไม่ใช่เรื่องน่าอายสักหน่อย คนอื่นเขาจะได้เข้าใจเธอ วันธรรมดา
วันมีประจำเดือน
วันธรรมดาที่นอน ดีจังเลยนะช่วงไม่เป็นประจำเดือนเนี่ย ไม่ต้องทำความสะอาดที่นอนบ่อยๆ วันมีประจำเดือนที่นอน ประจำเดือนแล้วที่นอน เราต้องทำความสะอาดที่นอนอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยแย่จังเลยอะ
วันธรรมดากางเกง
วันธรรมดาจะใส่กางเกงสีไหนก็ได้ ไม่ต้องกลัวเลอะประจำเดือน
วันมีประจำเดือนกางเกง
วันนี้เราใส่กางเกงสีนี้ดีกว่า อุ๊ย ไม่ได้สิ ลืมไปว่าเรามีประจำเดือน ถ้าเราใส่สีนี้นะแล้วมันเลอะประจำเดือนขึ้นมานะ ใครเห็นนะเราต้องอายแน่เลย ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนไปใส่สีดำ
วันธรรมดาผ้าอนามัย
พอไม่เป็นประจำเดือน เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนผ้าอนามัย เอาติดกระเป๋าไว้แผ่นเดียวก็พอแล้วเผื่อฉุกเฉิน
วันมีประจำเดือนผ้าอนามัย
เพื่อสุขอนามัยที่ดี เราควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก 3-4 ชั่วโมง ว่าไปแล้วเราก็ตั้งนาฬิกาเปลี่ยนผ้าอนามัยดีกว่า จะได้ไม่พลาด
วันธรรมดาปวดท้อง
วันธรรมดาเนี่ยมันดีจังเลย เราไม่ต้องกินยาแก้ปวดท้องประจำเดือน
วันมีประจำเดือนปวดท้อง
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว เป็นเมนทีไรปวดท้องทุกทีเลย ใครก็ได้หยิบยาให้หน่อย โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
วันธรรมดาความอึดอัด
เวลาไม่ต้องใส่ผ้าอนามัยนะ มันดีจังเลย ไม่ต้องคอยอึดอัด จะเดินจะก้าวเราก็มั่นใจ
วันมีประจำเดือนความอึดอัด
ใส่ผ้าอนามัยเนี่ยมันอึดอัดจังเลยอะเมื่อไหร่จะหายเป็นเมนสักทีเนี่ย อารมณ์เสีย
วันธรรมดาเล่นน้ำ
อากาศร้อนแบบนี้ต้องเล่นน้ำ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำดีกว่า
วันมีประจำเดือนเล่นน้ำ
ร้อนๆแบบนี้ถ้าได้เล่นน้ำนะ คงเย็นสบายน่าดู แต่ไม่ได้สิ ลืมไปว่าเราอะมีประจำเดือน
วันธรรมดาอารมณ์
อากาศร้อนจังเลยอะแต่ก็อย่างว่าแหละเราอยู่ประเทศไทยอะเนาะก็ต้องร้อนเป็นธรรมดาเดี๋ยวเราไปหาอะไรมาพัดก็หายร้อนแล้ว
วันมีประจำเดือนอารมณ์
โห วันนี้อากาศร้อนจังเลยอะหงุดหงิดดูสิเนี่ยเพิ่งอาบน้ำมาเนื้อตัวเหนียวเหนอะหนะไปหมดเลย
วันธรรมดาก่อนนอน
ง่วงจังเลยนอนดีกว่า
วันมีประจำเดือนก่อนนอน
เวลาเป็นประจำเดือนนะก่อนนอนน่ะต้องหาผ้ามารองก่อนไม่อย่างนั้นนะประจำเดือนเลอะที่นอนเราแย่เลย
วันธรรมดาท่านอน
วันธรรมดาเนี่ยจะนอนยังไงก็ได้อยากนอนลอยท่าก็เชิญ
วันมีประจำเดือนท่านอน
เวลาเป็นประจำเดือนต้องนอนนิ่งๆไม่อย่างนั้นประจำเดือนจะเลอะที่นอนคืนนี้เราจะนอนท่านี้ทั้งคืนเลย ฮะ แม่แม่มาดูอะไรนี่สิอะไรจ้ะลูกหนูตื่นขึ้นมาก็เห็นเลือดเต็มที่นอนเลยไหนแม่ดูสิ นั่นไงแม่ อ๋อนั่นมันเลือดประจำเดือนจ้ะลูกฮะหนูเป็นประจำเดือนแล้วเหรอเนี่ยก็ใช่นะสิจ๊ะผู้หญิงเราเวลาเข้าสู่วัยรุ่นก็ต้องเป็นประจำเดือนกันทั้งนั้นหนูไม่อยากเป็นเลยค่ะแม่มันดูยุ่งยากอะไม่ยุ่งยากอะไรหรอกจ้ะลูกเป็นประจำเดือนก็ใส่ผ้าอนามัยก็จบแล้วจ้านี่คือผ้าอนามัยนะจ๊ะลูกเดี๋ยวหนูลอกพลาสติกออกแล้วก็เอาด้านที่มีกาวแปะไว้ที่กางเกงในนะจ๊ะแล้วหนูก็ต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก 3-4 ชั่วโมงด้วยนะลูกเพื่อสุขอนามัยที่ดีส่วนผ้าอนามัยที่ใช้แล้วก็ให้ห่อกระดาษให้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งลงถังขยะจ้า ค่ะแม่ งั้นหนูไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยได้แล้วจ้ะลูก ค่ะแม่ ใส่ผ้าอนามัยแล้วก็รู้สึกแปลกๆอ่ะแต่คงไม่เป็นไรหรอกใส่ไปใส่มาเดี๋ยวก็ชิน มิวกี้หนูอย่าลืมเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก 3-4 ชั่วโมงนะจ๊ะลูกค่ะแม่ได้เวลาพอดีงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปเปลี่ยนผ้าอนามัยก่อนนะคะผ้าอนามัยที่ใช้แล้วแม่บอกว่าให้ห่อกระดาษแล้วก็ทิ้งถังขยะแต่ว่าเราขี้เกียจหากระดาษมาห่ออ่ะถ้าอย่างนั้นทิ้งผ้าอนามัยลงในชักโครกนี่แหละคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ่ายเสร็จแล้ว อ้าวทำไมกดชักโครกไม่ลงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้วนั่นอะไรอยู่ในชักโครกเนี่ย ฮะนั่นมันผ้าอนามัยต้องมิวกี้แน่ๆเลยมิวกี้ลูกนี่หนูทิ้งผ้าอนามัยลงในชักโครกเหรอใช่ค่ะแม่ทำไมเหรอคะไม่ได้นะจ๊ะลูกเราจะทิ้งผ้าอนามัยลงในชักโครกไม่ได้เพราะมันจะอุดตันในท่อยากต่อการจะนำเอาออกมาเพราะผ้าอนามัยเหล่านี้จะดูดน้ำแล้วก็ขยายตัวอยู่ในท่อนะสิหนูต้องเอาผ้าอนามัยที่ใช้แล้วห่อกระดาษให้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งถังขยะเข้าใจไหมจ๊ะลูกอ๋อหนูเข้าใจแล้วค่ะแม่